สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel เมื่อวาน week ของการ dance นะคะ ด้วยรักและปะทู น้องบูมก็ทำดีมากเช่นเคยได้รับคำชมล้นหลามมากๆ แต่ว่าน้องไม่สบายนะคะพอหลังจากจบโชว์ น้องก็ต้องไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลนะคะ วันนี้น้องก็กลับมาสดใสร่าเริง แล้วก็โพสต์ใน ไอ จี เรียบร้อยนะคะ แอดก็เอารูปแล้วก็คลิปเงี้ยวของน้องบูมมาฝากค่ะ
I, I didn't say.
I wanna dance, the music's got me going, and nothing that can stop how we move. Yeah.
ท้ายด้วยเพลงเพราะๆจากน้องบูมนะคะ เพราะมากๆค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Three, two, one.
รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนติดกับชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ใกล้กัน เกือบชิดจนสัมผัสเธอนั้น ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหน ถึงแดนดินใดที่ไหน คงไม่ได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ